ระวังความดันโลหิตสูงในระยะยาว การกินยาเป็นเวลานานเป็นอันตรายต่อสุขภาพของตับและไต ฟังคำแนะนำของอาจารย์คนนี้
มีความดันโลหิตสูง กินยาเป็นจำนวนมาก ควบคุมความดันโลหิตได้ชั่วคราวเท่านั้น ไม่มีวิธีแก้ปัญหาความดันโลหิตสูงจากต้นตอ ไม่ต้องกังวล หากคุณมีอาการปวดหัวและวิงเวียนศีรษะบ่อยๆ คลื่นไส้อาเจียนแขนขาชาฝันตอนกลางคืน ต้องลองชาสุขภาพนี้ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น พัฒนาเป็นพิเศษสำหรับ สารสกัดจากสมุนไพรจีนบริสุทธิ์ ซึมลึกถึงเส้นเลือด ควบคุมความหนืดของเลือด กลับที่บ้านได้ ดื่มเช้าและเย็น ควบคุมร่างกายได้อีกด้วย ลดไขมันและลดน้ำหนักกำจัดพุงใหญ่ของคุณ รสชาติหอมหวานชงดื่มได้ทุกเวลา คุณค่าทางอาหารสูงมาก ไม่เชื่อก็ซื้อกลับไปลองดูได้ เห็นผลด้วยตัวคุณเอง ความดันโลหิตสูงรักษาได้ด้วยเงินเพียงเล็กน้อย สั่งซื้อตอนนี้ หนึ่งชิ้นมี ยี่สิบ ห่อ ทุกแพ็คราคาตามจริง คลิกที่ลิงก์เพื่อดูรายละเอียด